สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูสาจะให้ชื่อกิจกรรมว่าก้าวย่างอย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ของคุณครูก็มี กระดาษนะคะ สองแผ่น หนึ่ง สอง นะคะ คุณครูสาจะสมมุติให้กระดาษสองแผ่นนี้เป็นสะพาน เราจะสร้างสะพานเพื่อจะข้ามไปหากันนะคะ คุณครูสาจะสร้างสะพานเพื่อไปหาเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ดูซิคุณครูสาจะสร้างสะพานสำเร็จหรือไม่ จะไปหาเด็กๆที่บ้านได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูสาจะใช้กระดาษแผ่นที่หนึ่งวางนะคะ แผ่นที่หนึ่งวางลงไป แล้วก้าว อย่าลืมตอนนี้ กระดาษของเราเป็นสะพานแล้ว ไม่ว่าเราจะเดินข้ามถนน ข้ามสะพาน หรือเดินไปที่ไหน เราต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเรามัวแต่สนใจสิ่งรอบข้าง ไม่จดจ่อหรือมีสมาธิกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างต่อกันเลยค่ะ แผ่นที่สองนะคะลูก วางด้านหน้าเลย แล้วก้าวไปข้างหน้า อ่า แผ่นที่สามมาจากไหนล่ะ ก็มาจากด้านหลังสะพานที่เราข้ามมาแล้ว หยิบ แผ่นที่หนึ่งที่อยู่ด้านหลังของเราขึ้นมานะคะ แล้ววาง นะคะ แผ่นที่สี่มาจากด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ หยิบ แล้ววาง เก้า แผ่นที่ห้า นะคะ หยิบ แล้ววาง เก้า แผ่นที่หก หยิบ วาง เก้า แผ่นที่เจ็ด หยิบ แล้ววาง เก้า แผ่นที่แปด หยิบ แล้ววาง แผ่นที่เก้า หยิบ แล้ววาง เก้า แผ่นที่สิบ หยิบ แล้ววาง แล้ว เก้า ตอนนี้คุณครูสามาอยู่หน้าเด็กๆเลย เห็นกันไหมเอ่ย คุณครูสามาหาเด็กๆที่บ้านแล้ว แล้วเด็กๆอย่าลืมสร้างสะพานของเด็กๆมาหาคุณครูสา ด้วยนะคะ คุณครูสาจะรอรับเด็กๆค่ะ อย่าลืมถ่ายคลิปมาให้คุณครูสาดูด้วยนะคะ คุณครูสาจะรอดูค่ะ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย